เปิดบ้านพยาบาลมช.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100มาเข้าสู่ช่วงเวลานี้ในทับช่วงของเปิดบ้านพยาบาลมช.ในทับผมวีรยุทธ์ที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเว็บไซต์ www.fm100cmu.com ครับช่วงนี้จะมาเรียนรู้และเข้าใจโรคซึมเศร้านะครับซึ่งสามารถที่จะป้องกันและรักษาได้นะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญพนมพรธรรมไทยในประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลจิตเวชคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับถือว่าเป็นโรคที่มีการพูดถึงกันเสมอๆด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆเราสามารถที่จะป้องกันโรคซึมเศร้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับจะมีวิธีการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับที่จะป้องกันโรคซึมเศร้าครับ
ค่ะจริงๆแล้วในเริ่มต้นเลยเนี่ย ในลักษณะของซึมเศร้า บางทีเนี่ยเราจะพบว่า ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีภาวะซึมเศร้านะคะแต่ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ
ครับ
บางทีก็อาจจะเกิดในช่วงวัยเด็กนะคะวัยผู้ใหญ่หรือบางคนอาจจะไปเจอตอนช่วงที่ เป็นซึมเศร้าหลังคลอดอย่างนี้ก็มีนะคะ หรือลักษณะของซึมเศร้าที่ในวัยสูงอายุนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าซึ่งอาจจะ ถึงขั้นที่รุนแรงถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ จริงๆแล้วถ้าเรามีความรู้นะคะมีในลักษณะของ รู้ว่า เริ่มเศร้าละ เริ่มมีอาการละนะคะมันก็จะทำให้เราเข้าสู่กระบวนการของการดูแลช่วยเหลือเยียวยาหรือบำบัดรักษาได้รวดเร็วขึ้นเราก็จะสามารถที่จะรักษาโรคนี้ได้นะคะ
ครับ เราจะป้องกันยังไงได้บ้างครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คงจะต้องเริ่มจากการรู้ตัวก่อนนะคะว่า เราณจุดนี้เนี่ย เราต้องยอมรับก่อนว่าเรากำลังรู้สึกยังไงนะคะกับตัวเองอย่างเช่นบางทีมันอาจจะเริ่มจากความรู้สึกไม่สบายใจนะคะรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดง่ายมีเรื่องไม่วุ่นวายใจนะคะหรือเป็นลักษณะของจิตตก
ครับ
หรือบางทีเนี่ยเคยทำอะไรที่มีสมาธิแต่ว่าช่วงนี้ทำไมไม่มีสมาธิเลยบางทีมันอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
หรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะมีปัญหาวุ่นวายเข้ามาเยอะๆแล้วมันก็แก้ไม่ได้พอแก้ไม่ได้ก็รู้สึกว่า เออทำไมเราทำไม่ได้ก็อาจจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะดังนั้นอันดับแรกเลยเนี่ยต้องเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองก่อนต้องรู้ตัวว่าเอ๊ะณตอนนี้เนี่ย อารมณ์ของเราเป็นแบบไหนนะเรามีลักษณะถึง อารมณ์ต่างๆที่มันมีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย บางที ที่เราเคยทำได้เอ๊ะทำไมตอนนี้เราทำไม่ได้เลยก็อาจจะเกิดความรู้สึกแย่ไม่สบายใจรู้สึกเครียด รู้สึกเศร้าเนี่ยค่ะ คือถ้าเป็นสภาพจิตใจแบบนี้เนี่ย บางทีมันก็จะมีผลต่อการทำงานการเรียนเนาะ หรือการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะคะเขาถึงบอกว่า เวลาที่อารมณ์แบบแย่ๆนะคะจิตตกเนี่ยอย่าด่วนตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญกับชีวิตนะคะ อ๋อก็อย่างเช่น เรื่องเอ๊ะตกลงเราคบกันมาจะเลิกคบดีไหมนะคะ กำลังมีปัญหา เรื่องเรียนเรื่องทำงานเอ๊ะลาออกดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งบางทีการตัดสินใจตรงนั้นเนี่ย มันก็อาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีในภาวะอารมณ์ที่เศร้านะคะค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเราต้องรู้ตัวก่อนเลยเราถึงจะหาทางออกได้ค่ะ
ครับ แล้วเราจะประเมินตัวเองยังไงได้บ้างครับว่าอาการแบบนี้ควรจะต้องรักษาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะในส่วนของการประเมินเราสามารถที่จะเข้าไปประเมินได้นะคะ ในแบบประเมินต่างๆนะคะแต่อย่างที่บอกอาการหลักๆเลยก็คือ หนึ่งเรารู้สึก อารมณ์มันเศร้าจังเลยเนาะเป็นเกือบทั้งวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเป็นอยู่หลายวันมากนะคะ
ครับ
โดยระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณ2สัปดาห์นะคะถ้าเรามีอารมณ์ลักษณะอย่างนั้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราเคยชอบทำเนาะมีแรงจูงใจที่จะทำมีพลังในการที่จะทำ มันรู้สึกขาดแรงจูงใจหมดแรงไม่อยากจะทำนะคะ กิจกรรมต่างๆที่เราเคยรู้สึกโอเครู้สึกชอบเนี่ยเราก็กลับกลายว่าเราไม่อยากทำนะคะซึ่งตรงเนี้ยแสดงว่ามันต้องมีภาวะที่มันไม่สมดุล ตรงเนี้ยเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะต้อง รีบนะคะหาที่ปรึกษานะคะหรือเข้าไปคุย นะคะกับคนที่เราสามารถที่จะไว้วางใจได้นะคะหรือเข้าพบผู้เชี่ยวชาญนะคะก็อาจจะเป็นนักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นนะคะไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ
ครับครับพูดถึง
แต่ถ้ามันแบบ
ครับ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นแค่ความรู้สึกที่เศร้านะคะ แล้วเราก็พยายามหาวิธีจัดการนะคะหรือรู้สึกเครียดอารมณ์ไม่ดีแล้วเราหาวิธีผ่อนคลายต่างๆให้กับตัวเองเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆแล้วมันยังไม่ดีขึ้นแสดงว่า ภาวะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยตัวเองละนะคะเราก็ควรจะ
อืม
ต้องหาคนที่ช่วยเรานะคะผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยเราตรงนี้ได้นะคะ
ครับ โดยปกติขั้นตอนของการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับอย่างจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยครับจะมีกระบวนการมีวิธีการยังไงบ้างอะครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะwalk in เข้าไปนะคะใน อย่างเช่นที่สวนดอกนะคะก็จะมี OPD 24 นะคะถ้าเป็น หรือเราก็จะมี ตามคลินิกต่างๆก็ได้นะคะก็จะมีคลินิกที่สามารถที่จะเข้าไป ปรึกษาได้นะคะของ จิตแพทย์ต่างๆค่ะ
ครับ การรักษานี้จะใช้เวลานานไหมครับกว่าที่จะกลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยครับ
อันนี้ของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ความรุนแรงนะคะหรือว่า ปัญหาที่มันอาจจะบางคนอาจจะมีปัญหาที่ซับซ้อนนะคะต้องการการแก้ไข แต่ถ้าในกระบวนการรักษาเนี่ยนะคะในเรื่องของการก็จะมีทั้ง จิตบำบัดนะคะควบคู่กับการ รักษาด้วยยานะคะยาต้านเศร้านะคะ
อืม
ที่แนะนำในส่วนของการไปรักษาเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้มีเฉพาะโรคซึมเศร้าอย่างเดียวบางทีมันอาจจะมี ร่วมกันในเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลนะคะหรือจะอาจจะมีปัญหาบุคลิกภาพอื่นๆที่มันทำให้เราเนี่ย แก้ไขปัญหาได้ยากแล้วก็อยู่ในอารมณ์เศร้านะคะ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องหาผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือการรับประทานยาเนี่ยก็ จำเป็นที่จะต้องรับประทานยาต่อเนื่อง ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาในลักษณะว่าบางทีรับประทานยาไปสักระยะหนึ่งแล้วปรากฏว่า อาการน่ะมัน ดีขึ้นแล้วแล้ว เราไปหยุดยานะคะพอหยุดยาเนี่ยพอเจอปัญหาที่มันเครียดๆหนักๆบางทีมันเอาไม่อยู่เนาะ
อืม
นะคะหยุดยามันก็อาจจะทำให้เนี่ยโรคเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ยบางทีก็จะต้อง รับประทานยาต่อเนื่องนะคะแล้วก็พบคุณหมออย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามันก็จะมีการปรับในเรื่องของการรับประทานยาด้วยค่ะ
ครับงั้นแสดงว่าการที่เป็นโรคซึมเศร้านี่คือจะต้องทานยาไปตลอดเลยไหมครับจะไม่หายขาดใช่ไหมครับ
อ๋อสามารถที่จะหายขาดได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คุณหมอเขาก็จะลดยาเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยยาคือส่วนหนึ่งนะคะแต่ในเรื่องของแบบแผนชีวิตเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
อืม
คือจะต้องหาวิธีแก้ให้ตรงจุดยาคือส่วนหนึ่งในการที่จะต้องรับประทานให้ยาให้ต่อเนื่อง
ครับ
แต่เมื่อรับประทานยาไปแล้วเนี่ยนะคะ มันดีขึ้นคุณหมออาจจะลดขนาดของยาลงนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยปรับตัวใช้ชีวิตตรงนั้น
อืม
อยู่ได้ดีขึ้น แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราไปหยุดยาเองเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้อาการกลับมาเป็นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับก็อาจจะลดยาได้บ้างแต่ว่าถ้าไม่ทานเลยนี่ก็ไม่ได้นะครับ ครับ
แต่การลดยาก็ต้องอยู่ในการดูแลของจิตแพทย์นะคะ เพราะว่าไม่ควรจะปรับลดยาเองนะคะแต่ว่าเราจะต้อง เล่าอาการต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนนะคะ
ครับครับแล้วอย่างคนใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยครับควรจะปฏิบัติตัวยังไงกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าดีอะครับ
ตรงนี้ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยคือเราจะต้องรู้นะคะอย่างเช่นการสังเกตอาการ ของเขานะคะว่า
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงนะคะมีลักษณะของ มีการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้เขาเนี่ย ซึ่งตรงนี้เราอาจจะสังเกตจาก อารมณ์ของเขานะคะหรือ การตัดสินใจต่างๆที่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมหรือการที่เขาไม่ค่อยมีสมาธินะคะแสดงว่าบางทีเนี่ยอาการเก่ามันอาจจะกลับมา
อืม
ซึ่งบางทีคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะบางทีเขาก็จะรู้สึก เหนื่อยไม่อยากทำอะไรนะหรือว่าอาจจะสังเกตง่ายๆว่า เริ่มอาจจะมีความคิดในทางลบ นะคะ อาจจะมองว่าคนอื่นมองเราว่าแย่นะคะ หรือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเอาเปรียบนะคะหรือบางคนก็จะมีลักษณะแบบว่า เรื่องบางเรื่องก็ ร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะจะร้องไห้ได้ง่ายค่ะ
อืม ครับ
หรือมีปัญหาเรื่องการนอนอย่างเงี้ยนะคะถ้าสังเกตว่าเขาเริ่มมีลักษณะ
ครับ
แบบเนี้ยแสดงว่าอาการมันอาจจะกลับมาละเราก็จะต้อง ดูแลใส่ใจนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้พูดได้คุยกับเรา แล้วก็ช่วยเขานะคะให้กำลังใจเขานะคะ
การเป็นโรคซึมเศร้านี้ก็มีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกใช่ไหมครับถึงแม้ว่าในช่วงหนึ่งอาจจะเหมือนกับใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็มีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะต้อง ดูแลนะคะคือสำคัญเลยคือเจ้าตัวนะคะคนที่ป่วยเนี่ย ก็จะต้องมีวิธีในการที่จะสังเกตตัวเองนะคะ รู้ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
เริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมละก็ไม่ควรจะรอให้ อาการมันเยอะนะคะก็ควรจะไปปรึกษา แพทย์นะคะไปพบแพทย์ก่อน เพราะบางทีเนี่ย
อืม
คุณหมอเขาก็จะช่วยในเรื่องของการปรับยา ในเรื่องถ้ามีปัญหาในเรื่องของการนอนอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี ในเรื่องของการช่วยนะคะอาจจะมียาที่ช่วยให้เขานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ
ครับครับ
หรือช่วยปรับในเรื่องของอารมณ์นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของการทำจิตบำบัดร่วมด้วย ค่ะ
ครับ มีปัจจัยกระตุ้นยังไงบ้างครับที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยครับ
ปัจจัยกระตุ้นนี่ก็มีทั้งในเรื่องของ ลักษณะ เหตุการณ์ต่างๆที่เขาเผชิญแล้วเขาไม่สามารถจัดการได้ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ ร้ายแรงหรือบางทีอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่ร้ายแรงแต่มันกระทบ ความรู้สึกของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสูญเสียนะคะอาจจะสูญเสียคนที่เขารักนะคะ ผิดหวัง ไม่เป็นไปตาม สิ่งที่ทำไม่เป็นไปตามที่หวัง
อืม
หรือการสูญเสียหน้าที่การงานนะคะ
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีผลนะคะที่ทำให้ คนเขาตกอยู่ในภาวะเครียดแล้วก็อาจจะหาทางออกไม่ได้ค่ะ
ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าบ้างครับ
ก็คือว่า สิ่งที่จะฝากก็คืออันดับแรกเลยก็คือเราจะต้อง รู้ตัวเนาะรู้อารมณ์ของเราว่า
ครับ
เรามีภาวะ อารมณ์ที่มัน เศร้านะคะมีเรื่องเสียใจไม่สบายใจตรงนี้ต้องรีบจัดการก่อนเลยนะคะ
ครับ
โดยการลงมือทำอะไรที่มันดีๆกับตัวเองนะคะ คือสิ่งไหนที่จะฮีลใจทำให้เรามีความสุขได้นะคะก็ลงมือทำแต่ถ้าเราพยายามที่จะทำละแก้ละด้วยตัวเองละมันไม่สามารถทำได้นะคะเราต้องรู้ตัวว่าในภาวะนั้นเนี่ย เราอาจจะจัดการเองไม่ได้ละนะคะ ทำการผ่อนคลายยังไงมันก็ไม่ไหวละ
อืม
อันเนี้ยต้องหาคนช่วยนะคะ
ครับ
เชี่ยวชาญหรือว่าอย่างน้อยที่สุด มี ใครที่เราจะสามารถที่จะ ระบายปัญหาหรือหาทางออกได้ก็ให้เราพูดคุยกับเขาอาจจะเป็นคนที่ เรา ไม่ได้รู้จักก็ได้นะคะ
ครับ
คนที่เราสบายใจที่จะพูดอาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะคะสังคมใหม่ๆที่เราสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้นะคะถ้ารู้สึกไม่ไหว
อืม
แต่ถ้ามันโอเคก็ยังไม่ได้อีกนะคะก็
ครับ
ไปพบกับคุณหมอดีกว่านะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงถ้าเราปล่อยเอาไว้นะคะก็อาจจะถึงขั้นที่
ครับ
มีความเศร้าที่รุนแรงนะคะ เพราะว่าที่น่ากลัวก็คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่
ครับ
ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะคะเพราะว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่สูงแล้วก็เป็นอันตรายกับชีวิตค่ะ
อืม ครับฝากไว้สำหรับเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญพนมพรธรรมไทยอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลจิตเวชคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้เรียนรู้และเข้าใจโรคซึมเศร้าในรับรู้ทันป้องกันและรักษาได้นะครับกับช่วงเวลาของเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเว็บไซต์ www.fm100cmu.com ครับในช่วงนี้มาถึงท้ายๆแล้วนะครับผมวิรยุทธ์ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ